มีหลักธรรมะ สั้นๆนะ ที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตร นะผู้ที่ฝักใฝ่ ในธรรม ของพระบรมศาสดา เพื่อจะได้นำไปโยนิโสมนสิการ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม จะได้ถ่ายถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นออกมาจากกายออกมาจากใจนะ ตอนนี้สิ่งที่จะนำเสนอ ในโอกาสนี้เป็นเรื่องของ สติ นะ สติมีหน้าที่เยอะแยะ แต่จะนำเสนอแค่ สามประการ ซึ่งมีความสำคัญ นะครอบคลุม นะ พระพุทธองค์ตรัส ตรัส ว่า สติ นะเป็นเครื่องกั้นกระแส นะในโลกนะภาษาบาลีก็คือสติเตสัง นิวารณัง นะสติเป็นเครื่องกั้นกระแสเหล่านั้น นะ พระองค์ตรัสกับ อชิตะว่า กระแสเหล่าใดในโลก นะสติเป็นเครื่องกั้นกระแสเหล่านั้น นะเรากล่าว ธรรมเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลายนะกระแสเหล่านี้อันปัญญาย่อม ปิดกั้นได้ นะนี่คือ สตินะ ตอนนี้กระแสที่กั้นมีกระแสอะไรบ้างกระแสแห่งตัณหากระแสทิฏฐิกระแสกิเลสกระแส ทุจริตกระแสวิชา นะล้วนแต่เป็นกระแสแห่ง อกุศลทั้งสิ้น นะโดยเฉพาะ ในกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท นะ ซึ่งเป็นกระแสของการ เกิดทุกข์ นะเราเรียกสั้นๆว่ากระแสแห่งตัณหา นะนั้นเมื่อมีปฏิจจสมุปบาท แล้วเนี่ยถ้าไม่มีสติเป็นตัวกั้นกระแสไว้เนี่ย มันก็จะไหลไปตามอาการของ ปฏิจจสมุปบาท จนไปสู่สิ่งที่เรียกว่าทุกข์ นะ นี่คือหน้าที่ของสติ นะที่สำคัญนะสติเตสังนิวารณัง นะสติเป็นเครื่องกั้นกระแสแห่งตัณหา นะ ตัวนี้ประการที่สองของสติ นะพระองค์ตรัสว่าสติโล กัสมิ ชาโคร แปลว่าอะไรแปลว่าสติเป็นเครื่องตื่นในโลก นะ สติแปลว่าความระลึกได้ หมายความว่าเวลาที่เราทำอะไรหรือจะพูดอะไร หรือจะคิดอะไรอยู่เนี่ย ต้องระลึกดูเสมอว่า เราจะทำเราจะพูดหรือเราจะคิด นะก็ต้องมีสติ นะสติเป็นเครื่องตื่นอยู่ในโลก หมายถึงว่าเมื่อคนเรามีสติก็คือความไม่ประมาทแล้วเนี่ย นะแต่เราจะต้องเป็นบุคคลที่ตื่นตัวต่อการรับทราบ ความเป็นไปและความเปลี่ยนแปลงของโลกอยู่เสมอ พร้อมที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงนั้นอยู่ทุกขณะ นะ คือถ้าขาดสติแม้เพียงเสี้ยววินาทีนะความหายนะ ก็จะปรากฏกับชีวิตและทรัพย์สินนะ เพราะฉะนั้นนะสติจึงเป็นเครื่องตื่น นะ ถ้าไม่มีสติเป็นเครื่องตื่น มันก็กลายเป็นผู้หลับไหล นะเมื่อเป็นผู้หลับไหลเนี่ยอะไรที่มันเกิดขึ้น นะเราก็จะไม่มีปัญญาที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นนะเพราะว่า ความเป็นโลกเนี่ยมันปรากฏอยู่ตลอดเวลา นั่นคือโลกทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายแล้วก็ทางใจที่มันไปกระทบรูปเสียงกลิ่น รส โผฏฐัพพะ แล้วก็ธรรมารมณ์ นี่คือความเป็นโลก นะแต่ถ้าไม่มีสติเป็นเครื่องตื่นอยู่แล้วเนี่ย ความเป็นโลกเหล่านี้มันก็จะชักจูงจิต ให้เป็นไปตามมัน นะเพราะนั้น สติโลกาสมิชาคโร นะจึงเป็นเครื่องตื่นอยู่ในโลกทำให้เราไม่หลับไหลนะ นี่คือประโยชน์และหน้าที่ของสติประการ ที่สอง นะ สติประการที่สาม นะก็คือ สติสัพพัทธ ปัจจยา แปลว่าสติจำเป็น นะจะต้องมีในทุก สถานที่ทุกเวลานะ คือถ้าไม่มีสตินะไม่มีสติเข้าไปแทรก ในเหตุการณ์เหล่านั้น นะปัญหามันก็จะเกิด นะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้สึกตัวคือสัมปชัญญะแล้วก็ต้องมีสติ นะคอยควบคุม แนบอยู่ตลอดเวลานะเพราะสติเป็นตัวระลึก ระลึกถึงสิ่งที่เรียกว่า กุศล ระลึกถึงสิ่งที่เรียกว่า ความเป็นจริงนะระลึกถึงสิ่งที่เรียกว่าปัญญานะ จะเอามาจัดการกับสิ่งที่เรียกว่ากิเลส นะ เพราะนั้นสติถ้ามันไม่ระลึก นะมันไม่ทำหน้าที่ตลอดเวลาเนี่ยเวลา เวลากิเลสเกิดนะเพราะกิเลสมันจะเกิดจาก เหตุที่เรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือผัสสะ ทั้งหก นะมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่ากิเลส นะถ้าสติมันไม่สามารถจะไปดึง ปัญญามาจัดการกับกิเลสเหล่านั้นได้ทันท่วงทีนะกิเลสเหล่านั้นมันก็จะมีกำลัง นะที่ทำให้จิตนี้เป็นไปตามอำนาจของกิเลสทุกข์ก็จะเกิดขึ้นในที่สุด นะเพราะฉะนั้นสติ จึงต้องมีอยู่ตลอดเวลาทุกสถานที่ทุกสถานการณ์ นะคือสติสัพพัทธ ปัจจยา นะ นั่นสติสามประการ นะก็คือนะสติเตสังนิวารณัง สติเป็นเครื่องกลั้นกระแส นะแห่งปฏิจจะกระแสแห่งตัณหานะ สติประการที่สองคือสติโลกาสมิชาโครนะสติเป็นเครื่องตื่นในโลกนะตื่นจากความหลับไหลนะ และประการที่สามคือสติสัพพัทธปัจจยานะสติจำเป็นจะต้องมีทุกสถานการณ์ทุกสถานที่นะนี่คือหน้าที่ของสติที่สำคัญสามประการซึ่งก็เพียงพอแล้วต่อการ ที่จะควบคุม นะจัดการกับนะกิเลสอาสวะ นะหรือตัณหาหรืออวิชชาต่างๆที่ปรากฏ นะ นี่คือธรรมะที่มีประโยชน์นะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ขอให้ติดตามธรรมะที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไปและที่สำคัญ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ